สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีคำคมสั้นๆนะครับ ที่จะมาฝากนะครับ คือคนเรานะครับ มีแค่สองทางให้เลือกนะครับ สองทางให้เลือกเดินเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเดินทางไหน ทางไหนที่เราคิดว่าดีแล้วนะครับ เราก็เดิน หรือว่าเราจะไม่เดินก็แล้วแต่นะครับ เลือกเอานะครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมาแข่งสนุกเกอร์นะครับ กับทีมประเทศอะไรเนี่ย อ่านเอาเองนะครับ อ่านไม่เป็นครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน โอ้โห เขาชนะมาแล้ว 208 ครั้งนะครับ แพ้ 12 ครั้งเองนะครับ ซึ่งผมนะครับ ชนะ 181 ครั้ง แพ้ 40 ครั้งแล้วนะครับ <laughs> ผมจะสู้เขาได้หรือเปล่าเนาะนะครับ อ๋อ ไม่เปลี่ยนเว้ย โอ้ แม่นด้วยเจ้าเนี่ย เอานะครับ ผมจะทำไงดีนะครับนะ ดูว่าผมจะเล่นยังไงนะครับ ผมจะลองบ่อยนี่ดูเนาะ ไปเบาๆแล้วกันเนาะ ไม่ลงก็กันไม่ดีอีกนะครับ โอเคนะครับนะ ซึ่งวันนี้นะครับที่บ้านผมก็มีฝนตกด้วยนะครับ แต่ไม่แรงนักนะครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่12 13 พฤศจิกายนนะครับ 13 พฤศจิกา 2565 นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ผมโดยการที่กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนที่ผมจะลงคลิปต่อๆไปให้ดูนะครับนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูกันแล้วเฮ้ยเขานำไปแล้ว 8 แต้มแล้วนะครับโอ้เจ้านี้แม่น ผมจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับมีฝนนะครับ ฝนตกเพิ่งหยุดตกไปตะกี้นะฮะ มีมาลงมาแรงเยอะแยะเลยนะครับ นะครับ 3 ทุ่มกว่าแล้วผมง่วงแล้ว โอ้ตายแล้ว ใช้เดี่ยว16แต้มแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายที่นี่ดีกว่าเนาะ เอาดูดไปเอา16แต้ม ตาผมมั่งนะครับจะจอนะครับ เขาเปลี่ยนนะครับ เขาเล่น16แต้มเลยเหรอ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยผมนั่งยาวเลยเนี่ย ผมจะดึงสกรูหน่อยนะครับ สกรูมาเบาๆนะครับเพื่อจะเอา รูกลางน้ำเงินได้จริงด้วย ได้น้ำเงินนะครับแต่ว่าผมไม่เอานะครับผมจะเปลี่ยนช่องดีกว่านะครับเอาพี่แชมดีกว่านะครับ จะลงให้ผมหรือเปล่าเอ่ย นะครับนะ เบาๆหน่อยนะครับลงนะครับ อันนั้นนี่มาบังไว้ เอาลูกนั้นไม่ได้เอาลูกนี้สิเนาะครับเนาะ ตามภาษานะครับไปตามภาษาแล้วกันนะครับพี่ดำ อะไรเอ่ยพี่ดำเหรอ พี่ดำนะครับ ผมจะสกรูนะครับเผื่อไอตัวจะมาสวยนะครับ สกรูไปก็งั้นๆนะครับเพื่อนๆครับมา เรามาลุ้นตามผมนะครับว่าผมจะยังไงนะครับ อ้าวลืมดูตัวโหตายดีแล้วไม่เปลี่ยน จะห้าไปอีกนานไหมเนี่ยเรา ผมจะไหลพี่แชมนะครับไหลเบาๆแล้วกันเนาะ5อีกแล้วครับเพื่อนๆครับ เล่นลูกนี้เลยเนาะ ผมพลาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผมเนี่ย เล่นแบบ กันไว้นะครับดีนะครับ ผมพลาดไม่ได้เลยนะเจ้านี้จะคอมเมนต์เกินนะครับ คอมเมนต์ขนาดนี้คือเราพลาดนี่คือเราจบเลยนะครับ ซึ่งเกมอย่างนี้นะฮะ เราก็ เดี๋ยวนะครับผมดึงสกรูมาก่อนนะครับ ลงไหมเนี่ยลงไหมเนี่ยโอ้โหหลุดมือครับเกือบไม่ลงแน่ ฮ้ยตาย อย่างนี้ก็มีนะคนเรา เกมอย่างนี้นะครับคือเราสามารถแสดงความแม่นความอะไรเราได้ ตามใจเราเลยนะครับเพราะว่าเกมที่เราโหลดมานี่ก็คือ โหลดฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์นะแต่ ลงไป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  เขย่าโอ้โหไม่ลง นะครับนั่นโดนเลย โอ้โห ผมก็อยากให้เพื่อนๆโหลดมามั่งนะครับที่ เกมสนุกเกอร์ครับนะครับสนุกเกอร์นะฮะแล้วก็ ไปตรงที่ คำว่า สนุกเกอร์ไม่ใช้เน็ตนะครับเล่นไม่ใช้เน็ตนะครับ นั่นแหละนะครับก็โหลดมาซะนะครับที่ Google Play นะครับ ที่ Play Store โทษทีที่ Play Store นะครับ เป็นโหลด ดาวน์โหลดมาแล้วก็ แต่เวลาอ้าวเราได้เปลี่ยนอีกแล้วครับแต่เวลามีเน็ตเนี่ยเราจะ สามารถแข่งกับต่างประเทศได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเน็ตนี่เราก็จะได้แข่งกับ หุ่นยนต์นะครับ แต่หุ่นยนต์แม่น นะครับนะ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับต่อเลยนะครับผมเมื่อกี้หลุดไปนะครับ เน็ตไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เน็ตผมไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ เอาไงกันเนี่ยนะครับ จะลงให้ผมไม่เอ่ยเนาะ ลงไม่เอ่ย อ่ะผมจะ โอ้ยเบาเกิน เบาเกินไหมเนี่ย เอาเกือบเกินนะครับ ก็ไม่ได้ดำอยู่ดีเนาะติดแดงตรงนั้นไม่เป็นไร คุยกับพี่แชมป์ดีกว่านะครับ คุยกับพี่แชมป์ดีกว่าเนาะ นะครับนะ คุยกับโอ้ โหตัวเกินอ่ะโอเค บางไปไม่ดีนะครับ โอ้ดูดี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 เอ้ยดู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  เจ้านี้แม่นนะครับผมพลาดนี่คือโดนเลยนะครับนะ เอ้าเขาไม่เอาดำ ไม่เอาดำเขาก็ไม่ได้ตัวสิ อ๋อเขาได้ตัวนี้เนาะอ๋อเออฉลาด เอาว่ากันไปนะครับ เอานั้น จะได้ดำไหมพี่ ได้ดำไหมพี่ โอ้โห โอ้โห อ๋อ ยังไงของเขาเนี่ย เห็นไหมครับตามผมมาติดๆนะครับ ผมพลาดเองครับเพื่อนๆนะครับ เอาไงเอาไงพี่เอาไงพี่ โดนซะ โดนมาเนี่ย อ้าวเกือบเข้านุกเกอร์ตัวเองนะครับ การสุดยอดมากลูกพี่ ผมจะกันยังไงเนี่ยอ่ะ ผมปล่อยไปกันเนาะ ไปเลย นะครับ กันไม่เป็นนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตบหลังดีกว่าครับพี่น้อง จะตบหลังให้ผมหรือเปล่านะครับนะ ลองดูเนาะ ตบหลังให้ผมหรือเปล่านะครับพี่น้องครับโอ้โห yes สุดยอดมากนะครับ ก็ดูได้นะครับวิธีตบหลังนะครับต้องเช็ดแทงประมาณไหนนะครับแห่หมูนะครับ ฟุกมากกว่าเนาะ นะครับนะ เป็นลูกฟุกของผมมากกว่านะครับ ปล่อยไปเล่นลูกไก่สิกว่าเนาะ ย้ายมาทางนี้ก็ได้นะครับ ลูกไก่ในส่วนมากตาไม่ค่อยดีนะครับผม กลัวการแทงไก่นี่มากเลยนะครับ ผมจะเบาๆนะครับ โอเคครับลงครับ ลงนี่ผมก็ชนะซีครัช นะครับ ธรรมชาติไปเลย เบานิดๆธรรมชาติไปเลยนะครับไม่ดึงไม่ปล่อยนะครับนี่ไง เดะเลยนะครับ ธรรมชาติไปอีกแล้วนะครับโอ้โหชิวๆนะครับ เกมนี้นะฮะชิวๆนะครับชนะนะครับ ถึงผมจะแทงโชว์นะครับ โอเคนะครับ yes อย่าลืมกด subscribe และแชร์นะครับและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เขาพร้อมนะครับเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับเขาพร้อมผมก็พร้อมครับเจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะแพ้หรือชนะครับเอาไป